ต่อมาถึงช่วงเวลาเฉลยใบงานกันแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้ครู Phakbung ให้เด็กทำใบงานทั้งหมดสองใบนะคะ มีใบงานภาษาไทยใบนี้เลยค่ะ โยงเส้นหาคำตรงกันข้ามกันนั่นเองที่เราเรียนกันไปเลย แล้วก็ใบงานภาษาไทยใบนี้อีกหนึ่งใบค่ะ ให้เด็กๆแยกส่วนประกอบของประโยคนั่นเอง ที่เราเรียนกันไปวันนี้จำได้ใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยใบงานกันเลยค่ะเด็กๆ ไปเลย มาดูเฉลยใบงานใบแรกกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆโยงเส้นคำตรงกันข้ามที่สัมพันธ์กัน คำที่ตรงกันข้ามกันให้เด็กๆโยงเส้นไปหากันเลย เริ่มจากคำแรกนะคะ ลอเอกอเล็ก เล็กตรงข้ามกับอะไรคะ ตรงข้ามกับใหญ่นี่เลย เราก็โยงคำว่าเล็กมาหาคำว่าใหญ่ค่ะ คำที่สองนะคะ กลม กรม กลม กลมตรงข้ามกับอะไรเราก็ดูฝั่งนี้คำว่าแคบหรือเปล่า ไม่ใช่ กลมตรงข้ามกับแคบไหม ดำ กลมไม่ใช่เลย กลมตรงกันข้ามกับขม ไม่ กลมตรงกันข้ามกับคำว่าแบน มีกลมแล้วก็มีแบน เพราะฉะนั้นกลมตรงข้ามกับคำว่าแบน โยงมาเลยค่ะ ต่อมาคำที่สามค่ะ คำว่าหอวออานอ หวาน หวานตรงข้ามกับคำว่าขมแน่นอน ต่อมานะคะ กวอางอกวาง ไม้โท กว้าง กว้างต้องตรงข้ามกับ แคบ คอแอบอแคบ กว้างตรงข้ามกับแคบนั่นเองค่ะ เรียบร้อย ต่อมาค่ะเด็กคำสุดท้ายแล้วค่ะ ขาวตรงข้ามกับนี่เลยเหลือคำสุดท้าย ดออำดำ ขาวตรงข้ามกับดำนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โยงเส้นหาคำตรงข้าม เด็กๆดูคำตอบแล้วก็ตรวจคำตอบได้จากใบงานครู Phakbung เลยนะคะ มาดูเฉลยใบงานใบที่สองกันนะคะ เด็กๆคำชี้แจง ให้เด็กๆแยกส่วนประกอบของประโยคให้ถูกต้อง มีประโยคมาให้แล้วประโยคคือช่องแรกนะคะ แยกเป็นสองอย่างก็คือมีใคร ใครในประโยคเนี่ย แล้วก็ทำอะไร ในประโยคพูดถึงใคร แล้วในประโยคเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ มาดูตัวอย่างข้อแรกนะคะ ประโยคข้อแรกบอกว่า พ่อซ่อมจักรยาน ทีนี้เราก็มาแยกส่วนประกอบค่ะ ใครเมื่อกี้บอกว่าใครคะพ่อนั่นเองเด็กๆก็เขียนคำว่าพ่อลงไปในช่องคำว่าใครเลยค่ะ พ่อ แล้วก็ถามต่อว่าทำอะไร พ่อทำอะไรคะ เมื่อกี้ที่ประโยคบอกพ่อซ่อมจักรยาน เด็กๆเขียนคำว่าซ่อมจักรยานลงไปค่ะ อย่าลืมเขียนให้อยู่ในเส้นแบบนี้ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ประโยคนี้พ่อซ่อมจักรยานใคร พ่อนั่นเอง พ่อทำอะไร พ่อซ่อมจักรยานค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ประโยคบอกว่า น้องทำการบ้าน ใครคะในประโยคพูดถึงน้อง เขียนคำว่าน้องลงไปค่ะ ในช่องนี้เลย ต่อมาน้องทำอะไรคะ ทำการบ้าน ก็เขียนทำการบ้านลงไปในช่องค่ะ มาดูกันที่ข้อถัดมาเลยนะคะ ประโยคบอกว่าหมากินอาหารโอ้ยในประโยคพูดถึงใครคะ พูดถึงหมา เด็กๆก็เขียนคำว่าหมาหอมออาหมา หมาทำอะไร หมากินอาหาร มาดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายประโยคบอกว่า ตาตัดต้นมะม่วง พูดถึงใครคะในประโยค ตานั่นเอง ก็เขียนคำว่าตออาตาลงไป ตาทำอะไรอยู่ เมื่อกี้บอกไปแล้ว ตัดต้นมะม่วงค่ะ เขียนคำว่าตัดต้นมะม่วง ตัดต้น มะม่วง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแยกส่วนประกอบของประโยคไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เด็กๆดูในประโยคว่าใครในประโยค ใครพูดถึงใคร แล้วในประโยคเขาทำอะไรแค่นี้เองค่ะ
หลังจากที่ดูเฉลยใบงานกันไปแล้วเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการแยกส่วนประกอบของประโยคเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของครู Phakbung แล้ว แล้วพบกันใหม่อีกครั้งนะคะ วันนี้ครู Phakbung สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย